ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับผมนายสถานีมูระนั่นเองวันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่โคตรจะเก่าเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมสมัยยุค สองพัน นะครับปี สองพัน ต้นๆนะครับซึ่ง อ่าเป็นเกมที่ผม ต้องบอกว่าผมเคยเล่นเถื่อนนะครับโหลดมาจากเว็บ อ่าเว็บเถื่อนนั่นแหละครับ คือด้วยความที่ว่ามันผมเพิ่งรู้ว่ามันมีลง Steam นะครับผมก็เลยทำการซื้อมานั่นเอง นะครับในขณะวันที่อัดนะครับหรือก็คือวันที่เล่นนะครับ อ่าผมซื้อมาในราคาที่มันลดกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้นะครับใน Steam นั่นเองนะครับก็เลย เฮ้ยมันเป็นเกมที่ผมชอบมากๆนะครับเพราะว่า มันเป็นหนึ่งในไม่กี่เกมแล้วที่มันคล้ายๆกึ่งกึ่ง puzzle แล้วก็เป็นเกมที่เอาไว้แกล้งคนอื่นนะถึงแม้ในความเป็นจริงแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าการไปทำอย่างนี้ใส่คนอื่นไปใส่เพื่อนบ้านไปใส่ไปแกล้งคนนู้นคนนี้นะครับมันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับมันค่อนข้างที่จะ อ่าเป็นอันตรายนะครับซึ่งอาจจะโดนฟ้องร้องกล่าวหาหรือว่าอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าในเกมนี้มันไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับเพราะ มันเป็นเกมที่สนุกมากนะครับในโลกของความเป็นเกมนั่นเองนะครับว่า เราคนหนึ่งจะเชียร์ได้ขนาดไหนนั่นเองครับ Neighbours from the Hell ครับเพื่อนบ้านจากนรกนะครับ <laughs> ไอ <laughs> คือมันสนุกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ซึ่งเด็กยุคนี้ไม่รู้ว่าเคยรู้จักเกมนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าคนยุคเก่าๆเองก็น่าจะเคยเล่นเกมนี้มาพอสมควรนะมันค่อนข้างสนุกเดี๋ยวเราไปเล่นกันคำเตือนก่อนเล่นเกมนี้นะครับเด็กดีไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับผม อย่าทำตามเด็ดขาดนะครับขอให้มันจบไว้เป็นแค่เกมก็พอสำหรับใครที่อยากจะระบายอารมณ์อยากแกล้งใครแกล้งเพื่อนหรืออยากจะทำอะไรแบบเกรียนๆนะครับแนะนำอ่าเล่นเกมนี้ดีกว่านะครับนะครับอย่าลอกเลียนแบบในชีวิตจริงเด็ดขาดนะครับยัง ไงก็ มาเล่นเกมกันเลยดีกว่านะครับไป let's go ผมได้เล่น Introduce ไปแล้วนะครับ ไงก็เดี๋ยวมาเล่นกันเลยดีกว่า เป็นเกมเก่าที่น่าคิดถึงมากสำหรับผมเลยนะครับเนี่ยแบบ เมื่อก่อนชอบมากในการแกล้งคนนะครับ <laughs> เหมือนเป็นเหมือนเป็นคนขี้หงุดหงิดแบบอยากระบายอารมณ์อะไรประมาณนี้ <laughs> โอเคมีอะไรบ้าง มีอะไรเนี่ย อ่าลูกโป่งเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้จะแอบ ลงมาข้างล่างเหรอไม่มาโอเค เข้าไป มีอะไรในนี้บ้าง
Uh-uh. Uh-uh. Uh-uh.
เออ อืม ก็ต้องขึ้นไปข้างบนสินะ ในนี้มีอะไรให้หยิบไหม มีไข่ไก่ เออ เดี๋ยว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  เกือบไป อ่า อันนี้ต้องใช้กาวที่เก้าอี้นี่แน่นอน
Uh-uh. Uh-uh.
เฮ้ย รีบมาจังเว้ย เฮ้ย
Uh-uh. Uh-uh. Uh-uh.
ถ้าไม่ถ้าใช้กาวไม่ได้บอกว่านะให้ใช้ลูกโป่งนะ อ่ะ ขึ้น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  เรียบร้อย ชัดเจน เฮ้ย อ๋อ มีกล้องดูดาว โอเค โอเค ถ้างั้นอันนี้กาวใช้กับกล้องดูเอ้ยกาวใช้กับกล้องส่องทางไกล โอเค ชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋ คือเกมนี้มันต้องคอยดูว่าไอ้เพื่อนบ้านคนนี้มันมันไปทำอะไรที่ไหนบ้างนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาของที่เราหามาได้เก็บมาได้เนี้ย มาต้องรู้ว่าใช้กับอะไรนั่นเองนะครับ <laughs> รู้สึกว่าตรงนี้จะหยิบของได้ อ๋อ รู้สึกว่าถ้าทำอย่างนี้มันจะไปที่ไหนนะ ต้องรอดูก่อนนะครับ มันเหลืออีกหนึ่งชิ้นนะ อันนี้หยิบอะไรได้ไหม หรือว่าลูกนี้ ลูกนี้เอาไว้วางที่พื้นเหรอ เพราะมันไม่ได้มาห้องน้ำนะครับ เพราะฉะนั้น จุดที่ห้องน้ำนี่เป็นไปไม่ได้เลย เปียโนก็ไม่เล่นนะครับ เท่ากับว่าความเป็นไปได้คือพับสัญญาณแล้วก็วางไข่เหรอ
Uh-uh. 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 Uh-uh.
เออ สวยแล้ว เกือบไป อันนี้มันก็หยิบไปแล้วอ่ะ อืม เออเดี๋ยวชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ขยันเดินจริงเลยมึงนี่ เดินแทบตายยังไงก็ทำไมไม่ผอมสักทีวะ เอ้ย ต้องทำที่นี่เหรอ
Uh-uh. Uh-uh.
อ๋อให้มันระเบิด โอเค เนี่ยนะมันมี activity ด้านซ้ายล่างนะ มันจะบอกว่าไปห้องไหนเพียงแต่ว่า อ่า เพราะว่าใช้เวลานานเกินไปหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ เรามาถึงด่านที่สองกันแล้ว นะครับ ก็ เมื่อกี้น่าจะนานไปมั้งครับ ก็เลยคะแนนน้อยนะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวด่านนี้จะลองพยายามทำให้เร็วขึ้นนะครับ ไปข้างบน เดี๋ยวลงมาผิดจะกดที่ตู้ โอเค มีที่ตู้เนี่ย หนึ่งอย่างที่อื่นมีไหมเนี่ย ได้เลื่อยมา ตู้เอาไว้หลบนะครับ ห้องน้ำมีอะไรไหม กล่องยาเปิดได้ไหม โอเค มีหนึ่งอย่าง กระดาษอีกหนึ่งอย่าง มีอะไรไหม โอเค ไม่มี ตอนนี้มันไปที่วิสกี้นะครับ แล้วก็จะเดินกลับไปที่โซฟา ก็ไม่มาชั้นล่างอย่างแน่นอน ทั้งนั้น มียานี้น่าจะไว้ในวิสกี้นะครับ เป็นยาอะไรบางอย่างที่ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่รู้ชื่อยาครับ ในตู้เย็นมีไข่เหมือนเดิมนะครับ คือมันเหมือนเป็น เหมือนเป็นการอัปเกรดของแบบเอาของในด่านที่หนึ่งมาใช้ซ้ำๆในด่านที่สองครับ คือ กดผิดจะเข้าห้องน้ำนะครับ เอากระดาษไปโยนที่โถนะครับ คือมันจะมีของซ้ำๆนะครับ อย่างไข่อย่างกระดาษ นะครับ แต่ด่านแต่วันนี้ไม่มีปากกาเพราะมันไม่มีรูปให้เขียนมั้งถ้าผมจำไม่ผิด เนี่ยเอา โอเค ท้องเสียนะครับ น่าจะท้องเสียแหละ เอาไข่ใส่ไมโครเวฟเรียบร้อย เราก็จะมาตัดขาเก้าอี้นะครับ โอ้ยแหลก ตัดขา การตัดขานานดีนะว่าท้องเสียมันมันมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ทันไหมเนี่ย ทันไหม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 อึดจะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว พับสัญญาณ ตึ๊ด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  ไม่ต้องดู จัดคอมโบไปเลย ไปไหน วิสกี้ วิสกี้เดินขึ้นข้างบนไหม โอเค ไปทางเข้าทางนู้นนะครับ ถ้ามันไปทางนู้นเดี๋ยวเรารอมันขึ้นเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไปดีนะมันเข้านั่น แอบแล้วนะครับ น่าน่าจะหมดแล้วนะครับ เท่าที่ผมลองค้นหาดูเมื่อกี้ อ๋อ โอเค ทีนี้ก็เหลือแค่ตรงโทรทัศน์นะครับ ที่เราใช้เลื่อยกับพับเสาสัญญาณเอาไว้ โอเค โอ้แค่หกเก้าเองอ่าเจ็ดสิบสองแล้วครับ ทำไมคะแนนได้น้อยมากเลย คือการปัจจัยที่มันจะได้คะแนนเต็มร้อยนี่คือผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ว่ามาจากอะไร คือส่วนใหญ่ผมก็ได้ประมาณนี้นะครับที่อ๋ออันนี้หนึ่งร้อยแฮะ โอเค ตอนแรกนึกว่าจะไม่ถึงหนึ่งร้อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่เจ็ดสิบสองใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด โอเค เราไปด่านที่สามกันเลยนะครับผม ไหนๆก็เครื่องติดแล้ว เราก็ไปต่อกันเลย let's go นะครับ เป็นฉากเดิมนะครับ ที่น่าจะเพิ่มเติมของมาใหม่มา แต่ว่า object กันเนี่ยหยิบของก็หยิบจากที่เดิมครับ เพียงแต่ว่า มันเปลี่ยนของข้างในไปอ่ะก็อันนี้ก็มีกระดาษเหมือนเดิมนะครับ โอ้ยแล้วก็มีของอันอื่นไหม โอเค เดี๋ยววางตรงนี้ก่อนนะครับ ใกล้ตัว อ่าอ๋อมีสบอ่าอะไรอ่ะ อ๋อได้สบู่ในกล่องไม่มีอะไรสบู่วางพื้นแน่นอนครับในห้องน้ำ ลื่นหัวแตกนะครับ ตอนนี้ไปทำอะไร เหมือนจะไปเป่าเค้กนะครับ อ่าใช่ครับเป็นวันเกิดไปเป่าเค้กอันนี้ทางนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีโทรทัศน์ไม่มีอ่าไม่มีโซฟานะครับ อ่ามีไปหยิบจดหมายอ๋อถ้างั้นก็เทียนเอ้ยระเบิดก็ไว้ในเทียน แล้วก็เดี๋ยวไอ้ที่จับหนูนะครับ เดี๋ยวจะไว้ในที่อ่าจดหมายแทน ส่วนปากกาก็ตามเดิมครับ เขียนที่รูปเมียสุดที่รักของเขานั่นเองนะครับ <laughs> แล้วก็เอานี้ยัดใส่ตู้จดหมายก็เป็นอันจบครับ เดี๋ยวเราไปหลบในตู้ก่อนแล้วกันนะครับ อ๋อระเบิดไปเรียบร้อยครับ อ๋อ ตอนนี้ก็มาเดี๋ยวล้วงจดหมายก็ติดกับแน่นอน แล้ว เราล้วงจดหมายไม่มองด้วยนะ คือแบบ มันเป็นตู้ที่มองด้านหน้านะครับ มันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่ล้วงแบบมองไม่เห็นนะ คือเปิดออกมาแต่หันหน้าไปมองแบบ เอื้อ หันหน้าแบบ เหมือนไปเหมือนไม่ได้มองอ่ะ แล้วเอามือจิ้มเข้าไปในกับดักเฉยเลย อือ คือถ้าเป็นคนปกติเวลาเปิดออกมามันจะมองเนาะ มันไม่ใช่แบบล้วงแบบด้านข้างนะครับ <laughs> ก็แบบ ก็วัดก็แปลกๆเนี่ยมันเป็นเกมยุคเก่าอะครับ คือมันมันคลายเครียดมันสนุกดีนะผมว่าสนุกดี เออ โอเค มันก็แค่แปดสิบเจ็ดเองแฮะ เหลืออะไรวะ สงสัยผมลืมเหมือนเดิม น่าจะลืมไข่นะมั้งนะ ในตู้เย็นไม่ได้ไปหยิบด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับ ต้องขึ้นไปข้างบนนี้ก่อน เดี๋ยวพอมันลงมาหยิบจดหมายเราจะได้เดินไปที่ ตู้เย็นหยิบไข่มาระเบิดทิ้งซะนะครับ ตึ๊ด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  น่าจะเป็นไข่นะครับ ที่ผมไม่ได้หยิบ ใช่จริงด้วยนะครับ ลืมลืมเผลอลืม มันขึ้นมาพอดีต้องรออีกเสียเวลาจะมัดเลยแบบไวจริงๆเลยอ่ะ คือพอพลาดไปทีแล้วมัน อันนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม เช็คใหม่นะครับ อ๋อ ขาดแค่อันเดียวนะครับ ห้าทับหกแล้ว นะครับ ถ้างั้นก็เหลือแค่ไข่แล้วล่ะ ลืมเช็คดูนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวตกใจ นึกว่ามันจะเดินมา ประตูนี้ซะแล้ว โอเค เรียบร้อยนะครับ ไปทางไหน โอเค ก็จบเรียบร้อยครับผมกับด่านนี้